วิธีการถอดรื้อวิทยุเดิมของนิสสันจู๊คเริ่มต้นเราต้องถอดชุดปรับแอร์ก่อนนะครับ โดยที่ด้านล่างมันจะมีรูให้เราเอาเครื่องมือนะครับ เสียบเข้ารูแล้วก็งัดออกมาได้นะครับทีนี้เราก็มีเครื่องมือที่เป็นพลาสติกนะครับ ที่พอดีรูเลยนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็งัดขึ้นมาได้นะครับ นี่นะครับ นี่เลย ก็มีปลั๊ก นะครับ ตัวนี้ก็จะมีกิ๊บอยู่นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับกิ๊บ6ตัวเป็นกิ๊บเหล็กหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่อง ที่ให้เราเอาเครื่องมือเสียบได้นะครับ ที่งัดออกมา จากนั้นนะครับก็สามารถจะถอดน็อต ตัวล่างของหน้ากากออกมาก่อนนะครับ ออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีตัวกิ๊บเหล็กอยู่นะครับ อยู่3ตัว4ตัวนะครับ มีน็อตยึดด้านล่าง ถอดไม่ยากนะครับ ส่วนตัววิทยุนะครับ ก็สามารถถอดน็อตออกมาได้เลย นะครับแล้วก็ถอดน็อตออกมาได้ นี่นะครับ นี่คือด้านท้าย ของเครื่องนะครับ จะมีปลั๊กไฟ นะแล้วก็ปลั๊กเสาอากาศ FM นะครับปลั๊กต่อ AV ต่างๆนะครับอยู่ปลั๊กนี้ นี่นะครับอันนี้คือด้านหลังเครื่อง นะครับนี่ด้านหน้า นะครับนี่เราก็ถอดเรียบร้อยนะครับ